ตอนนี้แม่แมวปวดท้องนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือแฟนเขาผัวเขา ตัวนี้คือลูก ลูกนะคะ ลูกคือเจ้าเงินแสน แต่แม่แมวอยู่ข้างใน แม่แมวเข้าไปอยู่ข้างใน เตรียมออกน้อง เตรียมออกน้อง เตรียมคลอดละ แต่ลูกเขาไม่รู้ว่าแม่เขาจะออกน้องนะคะ เขาไม่รู้ แต่อันนี้คือแฟนเขา แฟนเขา อันนี้คือลูกมา เงินแสนมานี่ ไม่ต้องมายุ่งแม่เขา เงินแสนไม่ต้องมายุ่งแม่ ไปเลย ไปเลยเงินแสนไป เนี่ย แม่จะออกน้องแล้ว แม่จะออกน้องแล้ว เงินแสนไม่ต้องมายุ่งนะ ไม่ต้องมายุ่งนะคะ นั่งเลยเรียบร้อยเลย เงินแสนไม่ต้องมายุ่งแม่เขา เดี๋ยวแม่เขาจะออกน้องแล้ว แต่อันนี้คือพ่อเขา ตัวนี้เป็นแมวข้างบ้านนะคะ แมวญาติกัน มาเที่ยวหากัน นี่เตรียมคลอดอยู่ข้างในนี่เพื่อนๆ แต่เรารู้แล้วตะกี้มีเลือดออก เราก็เอ๊ะ เป็นอะไร เตรียมละ เตรียมหาที่ หาที่จะออกน้อง อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แต่ไม่รู้จะคลอดยังไง ตัวนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่เพื่อนๆ ดูนะคะ อันนี้คือแฟนเขา เป็นแฟน ตะกี้เป็นลูก ค่ะ อันนี้ก็เตรียมจะออกน้องอีกแล้ว อันนี้ธรรมชาติของสัตว์นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะมาเฝ้าอยู่ทุกวันเลย แต่ไม่ใช่แมวเรานะคะ เป็นแมวญาติข้างบ้าน ตะกี้เงินแสน เดี๋ยวดูเงินแสนแป๊บนึง ค่ะ ตัวนี้คือเงินแสนนะคะ เงินแสนหน้าเขาจะเหมือนพ่อ หน้าเขาเหมือนตัวขาวตะเกีย ได้พ่อมาเลย เดี๋ยวลองไปดูนะคะ ว่าจะออกน้องกี่ตัว ค่ะ ตอนนี้เฝ้าไม่ห่างเลยเพื่อนๆ ก็เหมือนแฟนเขานั่นแหละนะเพื่อนๆ เฝ้าไม่ห่างเลย สงสัยจะออกน้องแล้วตอนเนี้ย ดูนะคะ เดี๋ยวคอยดูอาการ ตอนนี้กำลังเลียอะไรเพื่อนๆ ไม่ต้องไปยุ่งเขา ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปยุ่งเขาเลย เขากำลังจะออกลูก ไม่ต้องไปยุ่งเขานะ ไม่ต้องไปยุ่งเขาเลย เขากำลังจะออกลูก